ของข่าวฟ้าวันใหม่นะครับคุณวิทเยนเพิ่งไปเกาะสมุยกันมานะครับเอ้าเล่าให้ฟังหน่อยที่ว่าญี่ปุ่นเขาเลือกตั้งและใครชนะ
ครับ เอาเอาเอาเกาะสมุยก่อนสิคุณคุณเวียนเพิ่งไปเกาะสมุยมาแล้ว
ไปญี่ปุ่นก่อน
ผมไม่ได้ไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นก่อน
เอาเกาะสมุยก่อน
เออ
วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ที่ผ่านมานะครับ
เอาญี่ปุ่นก่อนเขาอยากฟังว่าญี่ปุ่นเลือกตั้งแล้วชนะใคร
เฮ้ยคุณถนอมเนี่ย เอาสมุยก่อนสมุยก่อน
เรื่องทัวร์ค่อยพูดทีหลังเอาเรื่องข่าวก่อน
เอ๊ะอ่าคุณว่าไปเรื่องสองเรื่องญี่ปุ่น
เล่าให้ฟังว่าญี่ปุ่นตกลงใครชนะ
เรื่องญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีการเลือกตั้งที่ผ่านมาโดย
อ่า ผมอุตส่าห์โยนมุกให้จะกลับมาเกาะหมุยอยู่เรื่อยเลย
นายกรัฐมนตรี ชินโซอาเบะเนี่ยนะครับได้มีการยุบสภาไปแล้วก็ให้มีการเลือกตั้งใหม่แต่การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการลงประชามติให้ประชาชนลงมติว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแนวทางการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่น
อืม ฮะ ครับ
เพราะว่านายอาเบะเนี่ยเขามีแนวคิดในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ผ่านมาเขาก็โหมเรื่องของธุรกิจเรื่องของงบประมาณของภาครัฐเนี่ยลงไปเพื่อที่จะกอบกู้เรื่องของเศรษฐกิจ
เขาเรียกลัทธิหรือแนวคิดอะไรนะของของอาเบะเนี่ย
ที่ทรุดตัว นะครับ เขาเรียกว่า Abenomics นะครับ
อาเบะโนมิก
Nomics ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เริ่มเติบโตเพียงแต่ช่วงครึ่งปีหลัง
อืม ฮะ
คือครึ่งปีที่ผ่านมานี้เนี่ยเศรษฐกิจมันไม่เติบโตเท่าที่ควร มันมันมันกลับทรุดลงไปอีกเนี่ยแหละแต่ทีนี้เพื่อให้ประชาชนมีความมั่นใจแล้วก็เพื่อให้นายอาเบะเนี่ยมีความชอบธรรมในการเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจต่อไป
ครับ ครับ
ก็จึงยุบสภาแล้วให้ประชาชนตัดสินว่าจะเลือกให้เขากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่คือถ้าเกิดเลือกเขากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการให้ความชอบธรรม
ครับ
กับแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของเขาว่าสามารถที่ประชาชนเชื่อถือเชื่อมั่นให้เดินหน้าต่อปรากฏว่าเป็นเมื่อวานนี้มีการเลือกตั้ง
ครับ
เป็นที่คาดหมายนะครับว่าพรรค แอล ดี พี ของนายอาเบะแล้วก็พรรค ร่วมรัฐบาลก็คือพรรคโคเมเตะเนี่ยของญี่ปุ่นสองพรรคนี้เนี่ยรวมกันจะได้คะแนนเสียงมากกว่าสองในสาม
ครับ
ของที่นั่งในรัฐสภานะครับเรียกได้ว่าได้เสียงสองในสามแล้วเนี่ยก็จะได้ไปได้เสียงที่มาก
อืม
เมื่อไปรวมกับวุฒิสภาแล้วเนี่ย
ครับ
ยังชนะด้วย
อ๋อ
นะครับซึ่งคาดหมายว่าจะได้ประมาณสามร้อยกว่าที่นั่งนะครับอย่างของอาซาฮีโพลเนี่ยโพลสถานีโทรทัศน์อาซาฮีบอกว่าจะได้สามร้อยสามสิบสามที่นั่ง
ครับ อันนี้เขายังเป็นไม่ใช่ว่าผลนับคะแนนชัดเจนเป็น exit poll
ส่วน เป็น exit poll อยู่ นะครับยังไม่ยัง
ฮะ แต่มันตรงกันหมดนี่
ยังไม่ชัดเจนแต่คะแนนณขณะนี้เนี่ยคือเสียงส่วนใหญ่ได้อยู่นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยอย่างของอาซาฮีบอกจะได้ประมาณสามร้อยสามสิบสามที่นั่งของสถานีโทรทัศน์
ครับ ฮะ
ที พี บี ที บี เอส บอกจะได้สามร้อยยี่สิบแปดที่นั่งนะครับ
ครับ
บางบางโพลเนี่ยของนิเคอิบอกว่าลำพังพรรค แอล ดี พี พรรคเดียวไม่นับพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยอาจได้มากถึง สามร้อยสิบ ที่นั่งนะครับซึ่งจะได้คะแนนเสียงเนี่ยมากกว่า
อืม
สอง ใน สามของคะแนนเสียงของสภาก็คือ
ครับ
สามร้อยสิบเจ็ด เสียงนะครับหรือคือมากกว่า สามร้อยสิบเจ็ด เสียงเนี่ยถือว่ามากกว่า สอง ใน สาม นะครับ
ก็ต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเยอะทีเดียวเศรษฐกิจถดถอยนะครับอัตราการขยายตัวแทบจะเป็นศูนย์เลยทีเดียว
ครับ ครับ
นะครับอัตราเงินเฟ้อต่ำเขาพยายามจะให้เฟ้อสูงเกิดการจับจ่ายใช้สอย
ครับ
นะครับแล้วก็แนวคิดของชินโซอาเบะอาเบะนี่ผมเข้าใจว่าถ้าเขาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อซึ่งแน่นอนเขาชนะเขาก็ต้องเป็นต่อใช่ไหม
เป็นต่อสิครับ
สมัยที่สามเลยนะ
อ่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นต่อครั้งนี้เนี่ยเขามีความชอบธรรมในการที่จะผลักดันแนวคิดในการกระตุ้นเศรษฐกิจของเขาหรือที่เรียกว่า
ครับ
อาเบโนมิกส์เนี่ยต่อไปได้นะครับโดยถ้าเกิดว่าประชาชนให้ความมั่นใจว่าเขาสามารถที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจได้คือเขาเป็นนายกสมัยหลังก่อนหน้านี้เขาเป็นมาแล้วสองปี
ฮะ ครับ ฮะ
ในช่วงสองปีเขาได้สร้างความมั่นใจให้คนด้วยการใช้จ่ายเอางบภาครัฐเนี่ยมาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
เขายุบสภาไปเมื่อปลายเดือนที่แล้วเองนะ
ครับ
นะยี่สิบกว่ายี่สิบเอ็ดมั้งใช่ไหม
ครับแล้วก็มีการเลือกตั้ง
ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาแล้วก็เลือกตั้งก็เมื่อวานนี้วันที่สิบสี่
เร็ว ครับ
นะครับเลือกวันอาทิตย์เหมือนบ้านเราเลยนะ
ครับ
นะฮะเพราะงั้นเขาก็ไม่ได้ใช้เวลายืดยาวนานนะครับเพราะบ้านเขาไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อเสียง
ฮะ ฮะ
บ้านเราก็ต้องใช้เวลาโน่นสี่สิบห้าวันหกสิบวันให้เวลาซื้อเสียงกันเต็มที่เลยกลับมากินถอนทุนกันนั่นแหละเพราะบ้านเรานี่รัฐธรรมนูญใหม่ผมก็อยากให้เลือกตั้งมันเร็วๆหน่อยนะครับคนดีคนจะเป็นผู้แทนประชาชนมันต้องทำงานล่วงหน้าไม่ใช่มาหาเสียงอยู่สี่สิบห้าวันห้าสิบวันแล้วก็มาเป็นผู้แทนมาเป็นนายกรัฐมนตรีเลยทำงานล่วงหน้าทำดีล่วงหน้าแล้วก็เจ็ดวันก็เลือกก็ได้นะครับจะได้ตัดทอนในพวกที่จะใช้เงินซื้อเสียงชาวบ้าน
ครับ ฮะ อืม ครับ ผมว่าภายในวันนี้เราคงทราบผลที่ชัดเจนที่แน่นอนจากการเลือกตั้งของญี่ปุ่นแล้วล่ะครับว่าสุดท้ายพรรค
ครับ
แอล ดี พี หรือพรรค พรรคที่นำการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะได้เสียงเท่าไหร่เมื่อร่วมกับพรรครัฐบาลจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ กลับมาบ้านเราหน่อยนะ กลับมาบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวเรื่องเกาะหมุยคุณวิเยนเล่าตอนท้ายแล้วกันนะ บ้านเราเนี่ยเรื่องปัญหาทุจริตคอร์รัปชันยังเป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็คนที่ออกมาพูดเมื่อวานนี้ถึงชนิดที่เรียกว่าถ้าแก้ปัญหาภายในกระทรวงเรื่องคอร์รัปชันไม่ได้ผมออก
อืม
ลุงหมาย
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณสมหมายภาษีแกบอกเลยว่าแกในฐานะที่เป็นข้าราชการเก่าเป็นรัฐมนตรีเก่า
ครับ อดีตปลัดกระทรวงเลยนะ
ใช่ไหมฮะ
ฮะอดีตปลัดกระทรวงการคลัง
เสร็จแล้วก็ไปทำงานร่วมกับภาคเอกชนมารู้และเข้าใจดีว่าณขณะนี้ที่กระทรวงการคลังยังคงมีปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเยอะมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นแกเลยให้นโยบายกับอธิบดีทุกกรมของกระทรวงการคลังเลยนะครับว่าต้องไปจัดการแก้ปัญหาทุจริตในกระทรวงการคลังให้เสร็จสิ้นภายในหกเดือน ถ้าหกเดือนแล้วไม่เรียบร้อยอธิบดีทุกคนโดนเด้งผมจะเสนอย้ายหมดเพราะอำนาจย้ายอธิบดีตรงนี้ก็ต้องมาที่เข้าคอรอมอใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะเสนอย้ายหมดเลยเด้งหมดเลยนี่ลุงหมายบอกแล้วถ้าใครเส้นใหญ่
อืม ครับ
ใครไม่เห็นด้วยให้เย่งให้เด้งให้ย้ายเนี่ยนะบอกผมออก พรุ่งนี้เลย นะครับและท่านยกตัวอย่างเลยกรมศุลกากรนี่อธิบดีก็พยายามจะแก้ปัญหาทุจริตอยู่แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าการทุจริตในกรมศุลกากร
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกเนี่ย
การนำเข้า
โอ้โหเดี๋ยวนี้ใครมีพวกก็เอามาไม่เสียภาษีแล้วเล่าวายนะ
อ้าวเหรอ
จริงๆ
ครับ
ใครมีพวกหน่อยรู้จักเจ้าหน้าที่สรรพากรหน่อยอยู่ตมหน่อยเนี่ยเอามาไม่เสียภาษีแล้วลุงหมายเอาให้จริงนามสกุลภาษีต้องได้ภาษีนะฮะ
ครับ
กรมสรรพากรนี่ลุงหมายบอกเลยผมเรียกลุงนะฮะ ลุงสมหมายภาษีแกก็ทำมาหากินอยู่แถวพังงานะ
ก็คงประมาณลุงแหละเพราะว่าแก
อ่า
อย่าลืมว่าแกมีแกเป็นปลัดกระทรวงมาก่อนเพราะอายุต้องเกินหกสิบแน่นอนจนเกษียณ
ฮะ ตั้งแต่สมัยพลเอกเปรมนู่นเนาะ
หลังจากเป็นปลัดกระทรวงสมัยพลเอกเปรมแล้วเนี่ยก็มาเป็นรัฐมนตรีช่วย
ฮะ อืม
ว่าการกระทรวงการคลัง
ใช่
จนกระทั่งปัจจุบันมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนานมาแล้ว
ช่วยคลังตอนลุงยุทธตายุทธใช่ไหม
นานมากตอนใครนะ
ตาสุรยุทธ์อ่ะ
โอ้ใช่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 
ใช่ไหมฮะเคยถอนพริกกับคุณนี่
ครับ
เคยไหม
เคยด้วยเหรอไม่เคย
ไม่เคยอ่ะแต่ก็ขึ้นอยู่สวนลุมนะ
เคยขึ้นเวทีสวนลุมแต่ไม่เคยขึ้นกับผมนะ
ปทุมวันนะ <laughs> นะฮะ นะฮะแล้วก็พูดถึงกรมสรรพากร คุณสมหมายบอกว่าล่าสุดได้รับรายงานว่ามีเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรคือกรมที่มีหน้าที่เก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะ นิติบุคคลด้วยนะสรรพากร
ครับ
เรียกร้องเงินจากผู้ประกอบการที่ต้องการขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต จากการส่งออกถึงสองล้านบาทนะครับหากต้องการได้รับเงินภาษีคืนเร็วขึ้น นี่จ่ายเงินสองล้าน ถือเป็นการทุจริตต่อหน้าที่โดยใช้ดุลพินิจของตนเองในการกลั่นแกล้งเอกชนผมไม่สนใจว่าอธิบดีจะเส้นใหญ่แค่ไหนหากกระทรวงการคลังเสนอให้โยกย้ายแล้วมีใครคัดค้านผมก็จะลาออกครับนี่ลุงหมายชัดเจนแน่นอนมั่นคงตรงไปตรงมา
ครับ ครับ
นี่คนภูเก็ตนะ
ก็ แต่แกมีธุรกิจอยู่ที่ภูเก็ตใช่ไหม
พังงาพังงาแต่ภูเก็ตคงมีพังงาแกก็ไป
ภูเก็ตมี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 แกมีแกมี
พังงาแกก็ไปทำเรื่องที่ดิน
แกมีโรงแรมที่ป่าตองด้วย
ละ
อันดามันคลับหรือสักอย่างอันดามันสวีทหรือสักอย่างนี่แหละ
ละ อืมก็นี่แหละท่านก็สนองนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างชัดแจ้งนะครับเรื่องของการปราบปรามการทุจริตแล้วสุดท้ายประเด็นเรื่องคอร์รัปชันก็คือ
นะครับอยู่ที่ป่าตอง นะครับ ครับ
ท่านปานเทพกล้านรงค์ราญประธานปปชนะครับนี่ก็ติดขัดมากนะปปชกับอสสเนี่ย
ครับ คืออัยการยังไม่ฟ้องยังไม่ฟันธงว่าจะไม่ฟ้องด้วย
ฮะ อัยการสูงสุดบอกว่าปปชไปสอบเพิ่ม
ครับ
โดยอ้างว่าไอ้ข้อมูลที่ปปชสอบมาเนี่ยเรื่อง จี ทู จี เนี่ยนะ
ฮะ
การขายข้าวระหว่างรัฐกับรัฐซึ่งไปดูแล้วไม่มีรัฐไหนเลยนะ
ครับ
นอกจากรัฐสีดวง
ให้ไปสอบเพิ่ม
ให้ไปสอบเพิ่มอ้างว่าพยานที่เคยให้ปากคำนี่ให้การขัดกัน
ครับ
คือฟังอัยการทั่วไปเนี่ยเวลาอัยการดูสำนวนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจคดีทั่วไปนะดูดูสำนวนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจส่งไปถึงอัยการอัยการดูเสร็จปั๊บสำนวนมันอ่อนคุณเอาไปสอบเพิ่มตำรวจก็ไปสอบเพิ่มส่งกลับมาปั๊บเออแข็งขึ้นเอาไปฟ้อง
หรือไม่ก็บอกไปเลยว่าไม่ฟ้อง
อ่าหรือไม่ฟ้องถูกไหม
อ่าครับ
ซึ่งซึ่งอย่างเนี้ยทั่วไปมันมันแบบมันไม่มีนัยยะไงแต่พอเป็นเรื่องที่อัยการกับรัฐบาลชุดเก่าเขามีเขามองว่ามันมี
ครับ
อะไรที่มันคือจริงไม่จริงอันนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับอัยการสูงสุดแต่ว่าท่านก็ต้องไม่ลืมว่าสังคมเขามองอย่างนั้นจริงๆระหว่างตอนนี้ระหว่างอัยการกับปปชเขาเชื่อปปชมากกว่าเชื่อถืออัยการ
คือกระบวนการยุติธรรมเนี่ยต้องทำทุกอย่างให้รวดเร็วโปร่งใสเพราะความชักช้าเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในเรื่องของความไม่ยุติธรรม
ฮะ ครับ
เพราะว่ายิ่งยืดให้ช้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการให้คุณกับกับผู้ที่ทำผิดนะครับซึ่งอัยการถ้าจะไม่ฟ้องก็ฟันให้ชัด
ใช่ ก็บอกเลย
ว่าจะไม่ฟ้องปปชเขาจะได้ฟ้องเอง
ไม่ฟ้อง มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องไปเลยแล้วปปชก็ไปฟ้องเองพอฟ้องเองแล้วแพ้ก็ก็จะได้ปอด่าปปชต่อไปหรือจะยอมรับปปชก็แล้วแต่ไง
อ่า ครับ แต่ปปชเขาก็จะมีการพบกับอัยการสูงสุด
ฮะ
ในวันสองวันนี้ในวันที่สิบเจ็ด
ผมว่าก็ดีเหมือนกันที่เกิดปัญหาช่องว่างตรงนี้ขึ้นมานะคุณวิทยเยนว่าเออปปชสอบกันมาหลายคดีเป็นสิบปีเลยนะ
นะครับ อืม
บางคดียี่สิบปีกว่าศาลจะตัดสินนะ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ผมมโนเอาเองนะแน่นอนของจริงที่มีการยกตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับอยู่ที่ปปชสามปีห้าปีไปอยู่ที่อัยการสูงสุดอีกสองปีสามปีกว่าอัยการจะมีความเห็นสั่งฟ้องไปอยู่ที่ศาลอีกปีสองปีถูกไหมถ้าไปศาลธรรมดาชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกายี่สิบ
ครับ ครับ อ่า
แต่ถ้าไปศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอาจจะปีหรือสองปีแล้วพอทำท่าจะลงปั๊บไอ้พวกนั้นมันหนีอีกอะจบจับใครไม่ได้เลย
อาจจะปีสองปี ครับ ครับ
นี่แหละ
อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดู
คุกก็เลยขังคนจนจริงๆอืม
นะครับ สุดท้ายแล้วอัยการสูงสุดจะว่าอย่างไรจะหรือปปชจะยื่นเรื่องส่งฟ้องเองเลย
ฮะ ผมคิดว่านอกจากอัยการสูงสุดซึ่งเป็นบุคคลคนเดียวแล้วคณะกรรมการอัยการหรือกอนะครับ
นะครับ ครับ
ท่านก็ต้องช่วยทำให้เรื่องนี้ท่านต้องผมว่าอย่ารอให้เขาเขียนกฎอย่าให้เขาเขียนกฎหมายเพื่อลดอำนาจท่านหรือเปลี่ยนแปลงอำนาจของอัยการแต่ผมคิดว่าอัยการท่านจะต้องทำอะไรให้สังคมเขาเชื่อถือศรัทธา
ครับ ครับ
นะครับ
อ่ะก่อนจบรายการนะครับเมื่อ
อ้าวจบแล้วเหรอ
เมื่อวันศุกร์ผมเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาเรื่องนี้เอาเรื่องเมื่อวันศุกร์ที่เราไปเที่ยวกัน
ฮะ เกาะหมุยเกาะหมุยหนุกไหมหนุกไหมหนุกไหม
นะครับไปเที่ยว สุราษฎร์ธานีไปเกาะสมุยก็สนุกครับว่าให้คุณ
เอาเล่าเป็นภาษาใต้ดิไปใต้มาเล่าเป็นภาษาใต้
โอ้ยผมพูด ตายไปเป็น
ฮะ
ก็ให้คุณผู้ชมได้ชมรูปภาพนะครับที่เราไปเที่ยวกันมา
ครับ
จะสั้นๆก็คือเมื่อวันพุธตอนเช้าเราเดินทางไปที่สุราษฎร์ธานีนะครับก็มีโอกาสที่จะไปกราบพระไม่ว่าจะเป็นหลวงลุงกำนันแล้วก็พระใหม่ที่ร่วมบวชแล้วก็ถวายพระทหารนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย
ฮะ
<coughs> คือที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยได้ไปอันนี้อันนี้อันนี้เป็นภาพที่สมุยนะครับ
ไปดูไก่ชนเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ไก่ชนครับอันนี้คือวันวันก่อนสุดท้ายเมื่อวันศุกร์ก็มีโอกาสไปที่เวียงธรรม
ฮะ ฮะ เอาใครเลือกเอาจะเอาสามตัวหรือสองตัวเชิญนะ
เวียงเวียงธรรมเนี่ยคือบ่อนไก่เดิมซึ่งเจ้าของบ่อนไก่เนี่ยนำมาเอ่อมอบให้กับทางสวนโมกบริจาคให้สวนโมกทางสวนโมกก็
อืม ฮะ ที่เกาะสมุยใช่ไหมเนี่ย
ยังที่เกาะสมุยครับก็เอา
ฮะที่เกาะสมุยเคยมีบ่อนไก่เขาก็ยกให้สวนโมกทำเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม
โดยปัจจุบันนี้เรียกว่าเวียงธรรม
เวียงธรรม
ก็ยังเป็นลักษณะเป็นวงกลมเหมือนบ่อนไก่เหมือนเดิมทุกอย่างไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพียงแต่แทนที่จะเป็นบ่อนก็กลายเป็นสถานที่ที่รวบรวมธรรมะ
ครับ เนี่ยศรัทธาเจ้าของบ่อนเหลือเกินนะ
นะครับ ครับก็ทางพี่น้องที่ไปร่วมด้วยเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะไป
ฮะ
ฟังเทศนาธรรมจากหลวงลุงกำนันสุเทพนะหลวงลุงกำนันถือไมค์อยู่ข้างบนนั้นนะครับ
ครับ
โดยไปฟังกันก็ไปเที่ยวนี้ได้เรียกว่าอิ่มบุญครับเพราะว่าวันแรกก็ไปทำบุญที่สวนโมกไปถวายภัตตาหารเช้ากับทางพระภิกษุที่บวชใหม่และพระภิกษุเดิมที่สวนโมกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ไปเที่ยวตามรอยพระพุทธทาสที่ภูมิเรียงไปดูฟาร์มหอย
ฮะ
นะครับฟาร์มหอยนางรมหอยนางรมตัวใหญ่ๆนะครับ
หอยอะไรหอยนางรม ฮะ ไม่ใช่หอยแมลงภู่นะ
แล้วก็ จากนั้นเนี่ยไม่ใช่ครับจากนั้นก็มีความสุขในการนั่งเรือมาจากจากสุราษฎร์ธานีมาที่เกาะสมุยแล้วโชคดีมากคุณถนอมช่วงที่เราอยู่สุราษฎร์ธานีและเกาะสมุยเนี่ยฝนไม่ตก
อ่า ฮะ
แล้วเราจนกระทั่งเราเที่ยวเสร็จหมดทุกอย่างเนี่ย ฝนค่อยไปตกเอาวันสุดท้ายหลังจากเราเที่ยวเสร็จอันนี้คืออาหารครับอย่างที่ผมเน้นว่าไปเที่ยวกับเราทุกทีเนี่ย
ครับ คุณไม่บอกไม่รู้เลยนะว่าเป็นอาหารเนี่ย
เน้นเรื่องอาหารครับอาหารต้องดี
อืม ฮะ
ต้องต้องแบบอาหารอร่อยที่สุดเท่าที่จะหาได้ในท
หอยใหญ่ไข่แดงไหม
ี่นั้นๆ โอ้หอยหอยไม่รู้ใหญ่ป่ะนะแต่ว่ากุ้งตัวใหญ่มาก
หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะนะสุราษฎร์
กุ้งที่เราทานกันนั้นตัวโตๆแบบประมาณแบบเอ่อสามตัวเกินโลอ่ะคุณถนอม
นะฮะ โอ้โห
ประมาณสองตัวกว่าๆได้โลหนึ่ง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวเบ้อเริ่มหลายๆคนก็แบบว่ากุ้งตัวเดียวเนี่ยกินก็อิ่มแล้วนะครับเพราะกุ้งตัวหนึ่งปลาเข้าไปสามขีดประมาณสามขีดกว่าคุณถนอมตัวหนึ่งนะครับก็ไปทานอาหารกันหลายที่ครับอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศตอนเย็นตอนเย็นเราก็ไปนั่งทานอาหารกันซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมค่อยไปเล่าในบลูสกายสายตรงนั่นคุณจุ้ยสุบุญเลี้ยงมาร้องเพลงให้เราฟัง
ฮะ ฮะ ครับ อืม อ๋อเจ้าของเพลงอะไรนะล่ะได้ร้องป่ะเพลงนั้นอ่ะ
เพลงอะไรล่ะเขาร้องตั้งหลายเพลง
เพลงเพลงเกาะสมุยอะ
เพลงเกาะสมุยด้วยเพลงอิ่มอุ่น
ยิมอุ่นนะ
ที่คุณ
ใช่ไหม
คุณจุ้ย
บรรยากาศดี
ร้องเพลงนั้นบรรยากาศที่สมุยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยผมค่อยมาเล่าให้ฟัง
ครับ สายตรง
ในรายการสายตรงบลูสกายตอนช่วงบ่ายโฆษณาไว้ก่อน
ครับ
นะครับตอนบ่ายโมงยี่สิบห้า
อ่า อ่ะปิดท้ายรายการเช้านี้นะครับก็ฝากสินค้าบลูสกายฝากหนังสือไว้ด้วยนะครับ เป็นหนังสือทุเรียนน้ำเคมีธรรมชาติฆ่ามะเร็งอันนี้ที่ผมผมเขียนไว้เอง
เป็นสมุนไพรใช่ไหมครับทุเรียนน้ำเนี่ย
เป็นสมุนไพรเป็นพืชทางภาคใต้รู้จักกันดี
สามารถปลูกทานเองได้
ปลูกได้ปลูกได้ทานได้ในในหนังสือเล่มนี้จะบอกว่าโรคมะเร็งเกิดจากอะไร
ครับ มีสรรพคุณยังไง
จะกินอะไรที่ต่อต้านมะเร็ง
ครับ
จะกินอะไรที่ฆ่ามะเร็งและจะอยู่กับมะเร็งได้อย่างไร
ครับ ฮะ
นะครับสรุปสุดท้ายก็คือว่าให้เห็นรู้จักพืชสมุนไพรตัวนี้เพราะว่ามันมีสรรพคุณเยอะมาก
อ่า
น้ำตาลลดน้ำตาลเบาหวานความดันเกาต์แล้วก็ยับยั้งเซลล์มะเร็งเนื้องอกรวมถึงบำรุงหัวใจหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
หนังสือเล่มนี้เล่มเท่าไหร่ครับ เอาไปต้มทานได้ไหมหายปะ
ต้มทานได้ครับนะฮะ
<laughs>
รับรองว่าคืนเดียวตายนะถ้าไม่อ่านนะครับเอาไปอ่านหนังสืออาร์ตมันอย่างดีโดยสำนักพิมพ์ดวงกมลนะครับท่านสั่งซื้อที่บลูสกายรายได้เข้าบลูสกาย
นะครับ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ห้าห้าห้าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะฮะเพื่อสุขภาพนะครับผมมั่นใจว่าอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งยิ้มได้แน่และท่านจะมีชีวิตอยู่ต่อเพราะว่าท่านจะเข้าใจอะไรเยอะแยะขึ้น
ครับ ครับนอกจาก
นะครับ
หนังสือเล่มนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าลืมโทรเข้ามาจองอันนี้จองนะครับเน้นเพราะหนังสือหนังสือยังไม่เสร็จแต่จองล่วงหน้านะครับสู่ฝันวันฟ้าใหม่เป็นสมุดภาพบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของไทยตั้งแต่
ฮะ จองล่วงหน้า ครับ
วันที่สามสิบเอ็ดตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบหกจนถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
นะครับ คุณผู้ชมเปิดดูแล้วเนี่ยผมเชื่อคุณผู้ชมทุกทุกคนที่ชมฟ้าวันใหม่ตั้งแต่สมัยเป็นบลูสกายเนี่ยเปิดดูแล้วจะนั่งยิ้ม
ฮะ ก็นี้พี่อาร์ตจองมาผ่านผมมาห้าเล่มไงอ่าเห็นปั๊บชอบ
ว่าเราได้ร่วมเหตุการณ์ด้วย นะครับ ก็เชิญชวนนะครับ
อืม
เล่มละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สั่งซื้อที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ห้า
ครับ
มีตั้ง เจ็ดร้อย กว่ารูป ตกรูปละแค่ประมาณไม่กี่บาทเอง
อ่า ไม่ถึงบาท
ไม่ถึงบาท
เพราะมันสามร้อยเก้าสิบใช่ไหมเจ็ดร้อยรูปก็ไม่ถึงบาท
ใช่ รูปละสี่สิบ ตังค์
เออ
นะครับเอาไป
ฝากนิดหนึ่งได้ไหม
ครับ
เมื่อวานนี้ไปเจอคุณแม่เรนู
ครับ
คุณแม่เรนูในบ้านอยู่ที่วิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ครับ ครับ
อยู่ตรงข้ามบ้านอาจารย์เจิมศักดิ์เลยครอบครัวนี้สนิทกับอาจารย์มาก
อ่า ครับ
นะครับเมื่อวานนี้ผมหิวข้าวเดินทางมาจากนครสวรรค์
ผมไปหาของกินฟรีสิ
ไม่ใช่คือหิ้วท้องมาเรื่อยๆจะกินที่ไหนดีเห็นร้านกุยโภชนาตรงมหาราชพระนครศรีอยุธยาเลยแวะเข้าไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับพอแวะเข้าไปถึงที่ร้านปั๊บเจ้าของร้านยกมือไหว้ก่อนเออสงสัยน่าจะพวกเดียวกันแล้วว่าเฮ้ยเออคุยไปคุยมาก็ใช่ นะครับคุณแม่ฝากข้าวต้มมัดมาด้วยก็นำมาฝากพี่น้องเรา
ครับ
นะครับแล้วก็คงดูพวกเราอยู่
ครับ
นะครับทั้งอากงกุยแล้วก็คุณแม่เรนู
ครับ
นะครับรวมถึงพี่สาวลูกสาวที่เอาอะไรต่างๆมาที่พวกเราเยอะแยะเลยนะครับมาปิดกันทั้งร้านเลยฝากสวัสดีทุกท่านด้วย
ครับ ครับ เอาละครับ วันนี้ผมคุณถนอมไปก่อนนะครับ
นะครับ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ